นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ยามลูกดื้อพ่อแม่ด่าว่าบางหน คอยตีก้นบ่นพร่ำสอนจนหงอยเหงา ลูกแอบคิดว่าพ่อแม่ไม่รักเรา จึงแอบเข้าใจผิดคิดน้อยใจ ทุกค่ำคืนนั่งทบทวนเรื่องความผิด ใช้ความคิดย้อนทวนเขาสงสัย ในทุกสิ่งที่พ่อแม่ได้ทำไป ไม่ใช่ใครก็เพื่อลูกหวังได้ดี จากคำประพันธ์บทนี้แสดงให้เห็นว่า พ่อแม่คือร่มชีวิต ร่มความคิด และร่มใจของลูก ที่คอยดูแลห่วงใยทุกอนูแห่งความรู้สึกนึกคิดของลูก ไม่ว่าลูกจะทุกข์จะสุขเพียงใด จะถูกคลื่นลมถาโถมโหมกระหน่ำเพียงไหน ก็ไม่สามารถทำลายกำแพงใจรักแห่งความเมตตาและความหวังดีที่พ่อแม่มอบให้แก่ลูกได้ ดังนั้นลูกที่ดีต้องบำรุงพ่อแม่ เพราะการบูชาเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์องค์ใด บุญก็ไม่ประเสริฐเท่ากับการบูชาเคารพรักพ่อแม่ แม้เพียงวินาทีเดียว ดังนั้นลูกที่ดีต้องบำรุงพ่อแม่ ด้วยการเลี้ยงท่านตอบแทน เพราะพ่อแม่เปรียบดังขุนศึกประจำบ้าน ที่คอยดูแลทุกสุขของครอบครัวให้อบอุ่น ด้วยการเพิ่มเสริมเติมแต่งถักทอสายใยแห่งความรักของครอบครัวให้อบอุ่น ดังนั้นลูกที่ดีต้องบำรุงพ่อแม่ด้วยการเลี้ยงท่านตอบแทน อย่าปล่อยท่านอ้างว้างเผชิญกับมรสุมบ้านปลายของชีวิต อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายตามลำพัง เพราะข้าวน้ำที่ยื่นป้อนให้จากไกลๆก็ไม่อิ่มอร่อยเท่ากับข้าวน้ำที่ลูกได้หยิบยื่นป้อนให้กับพ่อแม่ ดังนั้นลูกที่ดีต้องบำรุงพ่อแม่ด้วยการช่วยเหลือกิจการงานของท่าน เราที่เป็นลูกหากมีงานใดๆที่ทำได้ ก็ควรช่วยเหลือแบ่งเบาภาระการงานของท่านบ้าง เช่น ปัดกวาดเช็ดถูล้างถ้วยล้างชาม เพียงแค่งานเล็กๆน้อยๆแค่นี้ หากเรามีจิตคิดทำ ก็นำความสุขสดชื่นใจมาให้แก่พ่อแม่ ดังนั้นลูกที่ดีต้องบำรุงพ่อแม่ด้วยการสืบวงตระกูล ด้วยการเชิดชูรักษาวงตระกูล ด้วยการดำรงตนเป็นคนดีหมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เชื่อในสิ่งที่ท่านนำ ทำตามในสิ่งที่ท่านแนะ พร้อมทั้งรู้จักแยกแยะสิ่งดีสิ่งชั่ว ไม่เมามัวอบายมุขอันเป็นปากทางของความเสื่อม เสื่อมทั้งชื่อเสียง เสื่อมเกียรติยศ ทำให้หมดอนาคต หมดชื่อเสียง หมดสิ้นซึ่งวงตระกูล ดังนั้นลูกที่ดีต้องบำรุงพ่อแม่ ด้วยการประพฤติตนให้เหมาะสมกับการเป็นทายาท เพราะลูกที่ดีต้องทำตัวทำตนให้ดี ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดเนื้อร้อนใจ การเป็นทายาทที่ดี เพียงแค่เราไม่คบเพื่อนชั่วไม่มั่วอบายมุขแค่นี้พ่อแม่ก็จะสุขใจ ดังนั้นลูกที่ดีต้องบำรุงพ่อแม่ด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว เมื่อท่านล่วงลับไป ก็ควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน ไม่ใช่ให้ท่านรอขอเศษบุญอย่างยาจกจากผู้เป็นลูกของท่านเอง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ความรักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่ อ้อมกอดของพ่อแม่จึงอบอุ่นกว่าผ้าห่ม อ้อมใจของพ่อแม่จึงแน่นหนากว่าภูผา เพียงแค่เสียงแผ่วเบาที่ลูกได้พูดว่า คุณแม่คะหนูรักแม่ค่ะ คุณพ่อคะหนูรักพ่อค่ะ และจะรักตลอดไป ขอขอบคุณพระคุณของแม่พ่อ ช่วยสืบต่อสานชีวิตลูกสุขี คุณแม่พ่อยิ่งใหญ่กว่านาที เกิดชาตินี้เกิดชาติไหนไม่ลืมคุณ